ประเมินเรื่องของการลงทุนวันนี้ไงบ้างเพราะว่าพอเปิดมาเช้านี้ก็เรารู้ผลแบบสะเด็ดน้ำเรียบร้อยสำหรับการเมืองบ้านเราประเมินยังไงครับ
ครับในแง่ของผลต่อ SET Index เนี่ยโดยภาพรวมผมมองว่า
ครับ
น่าจะเป็นกลางนะครับเพราะว่าการโหวตมากกว่า1ครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยเผื่อใจไว้แล้วระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับตามที่ทางสภาเองก็บอกว่าอาจจะมีการโหวตครั้งที่2ครั้งที่3ในวันที่19แล้วก็20นะครับก็เลยคิดว่าผลที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยคงไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อ
ครับ
SET Index ในวันนี้เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญนะครับคราวนี้ก็ต้องมาตามกันต่อนะครับว่าการประชุมสภาครั้งถัดไปที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยวันที่19แล้วก็20เนี่ยจะสามารถโหวตผ่านได้ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณพิธาในรอบที่2หรือว่าการสลับ จาก อีกฝั่งหนึ่งขึ้นมานะครับอีกพรรคหนึ่งขึ้นมาอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่ว่ายังอยู่ในฝั่งเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดผ่านได้เนี่ย ทุกครั้งที่ มีการโหวตนายกผ่านนะครับหรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลทำได้สำเร็จเนี่ยตลาดก็มักจะตอบรับเชิงบวกในทางสถิตินะครับก็เลยคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะไซด์เวย์นะครับที่เราเรียกกันว่าภาวะ
ครับ
overhang เนี่ยต่อเนื่องนะครับไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับวันที่19 20แล้วก็รอดูพัฒนาการทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นหุ้น ขนาดใหญ่ใน SET 50นะครับที่มีการปรับฐานลงไปลึกก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีแรงซื้อกลับนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาพยุงดัชนีเหมือนกันนะครับในส่วนของนักลงทุนที่รอติดตามเรื่องของปัจจัยการเมืองเนี่ยแล้วรับความเสี่ยงได้ไม่ได้สูงมากเนี่ยเราก็มองว่าการลงทุนในหุ้นพวก global play นะครับหรือว่า defensive play ช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ดีระหว่างรอความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับ
ค่ะ เรื่องการเมืองยังรอความชัดเจน ตลาดอาจจะยังตอบรับกลางๆอยู่ แต่ถ้าดูการประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 2นี้ล่ะคะ จะยังเป็นปัจจัยหนุนได้บ้างไหมคะ
เราคิดว่าเป็นปัจจัยหนุนนะครับเพราะว่า
ครับ
ผลประกอบการของทิสโก้ที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าไม่ได้แย่กว่าตลาดคาดนะครับดีกว่าตลาดคาดนิดหนึ่งจะด้วยซ้ำนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยวันที่19นะครับจะมีการเปิดเผยผลประกอบการไตรมาส
ฮะ
2ของ TTB นะครับแล้วก็วันศุกร์ที่21เนี่ยจะมี KBank แล้วก็
ค่ะ
SCB ประกาศออกมานะครับซึ่ง ถ้าเกิดทิสโก้เปิดออกมาได้ดีเนี่ยเราคิดว่าแบงก์อื่นๆนะครับก็น่าจะออกมาดีเช่นเดียวกันนะครับหลักๆก็คือเรื่องของสำรองที่ลดลงนะครับแล้วก็นิมเนี่ยที่ขยายตัวตามการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางแบงก์ชาตินะครับก็ถือว่าเป็นความหวังได้นะฮะสำหรับตัวของผลประกอบการอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเราเชื่อว่าได้รับผลกระทบจากปัจจัยการเมืองเนี่ยจำกัดด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องผลประกอบการไตรมาส
ครับ
2ที่น่าจะออกมาสวยสำหรับกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับแล้วก็มีเรื่องปันผลกลางปีด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆแบงก์เนี่ยก็จะมีการประกาศจ่ายปันผลกลางปีตามมาเหมือนกันนะครับ